เอาว่ะเล่นเกมผีหมาก็เข้าหมาก็หอน บรรยากาศดีจริง
บรรยากาศดีจริง
ๆไอ้เหี้ยเล่นเกมผีหมาก็หอนขอบคุณ
ๆเตะแม่งเลย
เพื่อให้ได้อรรถรส
เพื่อได้อรรถรสไอ้เหี้ย
ถือเครื่องกันแล้วไปหาของเลย จะได้เร็วๆเพราะผีช่วงแรกมันจะยังไม่ออก ไป
Wonder if you know
กล้องวิดีโอกูกล้องวิดีโอกูไปละ
ไอ้สัตว์
เพราะต้นเกมต้องรีบทำเกมไว้ผีมันจะไม่ค่อยออก
ไปเจอตัวใหม่ไหมน้อ
เท้า
มีรอยเท้า
เครื่องดักฝันเจอแล้ว หน้ากากเจอแล้ว
ไอ้ตาเจอเยอะกว่ากูอีก
กะโหลก กะโหลกเจอแล้ว
เอ้าก็หลงได้ยินได้ยินว่ะ รอบนี้
หากุหลาบกับไอ้นี่เลย นาฬิกา
ในอยู่ข้างบน
ขึ้นไปหยิบเลยทีเดียวสองชิ้นอ่ะ กูหาได้สามอย่าง
กูเจอนาฬิกาแล้วแล้วกุหลาบ กุหลาบน่าจะอยู่ห้องนู้น
ห้องเด็กอะส่วนมาก ไฟแตก เว้ย
กูเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่ขยัน renovate บ้านนี้ ไม่ใช่เขากลัวผีแล้วเว้ย
เลสสาม
เลขสาม
เลสสามบวกน่าจะบวก40กว่าแล้ว
ลุกว่ะ
เลสสามบวก40กว่าแหละ
บาบา
เฮ้ย บาบาดุกวะเนี่ย
บาบาดุกตัวใหม่ตัวใหม่
ลองบาบาดุกก่อนถือเป็น
มีอันเดียวอะเลขสามพิมพ์เท้าแล้วก็บวก45บวก55บาบาดุกมีตัวเดียว
เฮ้ยสัตว์บาบาดุกว่าเจอตัวใหม่แล้วเพื่อน
เอามากูไปเจอผีใหม่แล้วเว้ย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูเวลอัพก็รับน้องเลยเหรอ
รับน้อง
เออของที่กันก็คือไอ้นี่นะ
ที่เหลือ ของที่
ของกันก็นี่แหละเทียนเข้าพรรษา
ทู
กูหาไฟก่อนไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่า
ยังง่ายอยู่ที่เป็นเทียนเข้าพรรษาเหี้ยถ้าเป็นพวกแบบอสูรอะไรพวกนี้นั่งใช้ไม่ได้เลย อันนั้นน่ะยาก
กูซื้อเครื่องรำก่อนเครื่องรำไอ้ไตก่อน
Ghost can you talk
แล้วก็ขี้เถ้าอ่ะ
Ghost can you talk
เครื่องรำเหรอมันใช้เลขกันนะ
Ghost are you friendly
มันใ
Babadook
ช้เลขกันนะเพื่อน
ทูบ
Babadook can you talk
ทูบเหรอ ซื้อก่อน
เออ
บาบาดุก can you talk?
เครื่องลำกับขี้เถ้าอ่ะขวดขี้เถ้าสีแดงอ่ะกันได้สองอย่างแล้วก็พวกแสงจ้าแล้วก็สมุดเวทแค่นั้นแหละที่เหลือ
บาบาดุก can you talk?
น้ำมนต์เกลือ แล้วก็ อะไรวะระเบิดเงิน
บาบาดุก can you talk? อ่า
เดี๋ยวกูไปเดินหา
เออเดินหาแล้วก็เอาของไป เอากล้องไปวางก่อนก็ได้นะเดินหาแล้วก็
ไอเทม
เดินหาจำจุดด้วย Ghost can you talk?
แบบเด้อขอซื้อของกันผีก่อน
100 500
100 500โอเค Ghost can you talk?
มันปลอมตัวเป็นเพื่อนได้ปะไอตัวเนี้ยหรือตัวไหนวะ
ตัวเนี้ยแหละได้
โอ้ตอนนี้เราปลอมตัวระวังนะ Ghost can you talk?
ตำแหน่งกันด้วยนะ มันปลอมเป็นเราได้
เออบอกตำแหน่งตัวเองด้วยนะว่าอยู่ไหนอะไร
เพราะมันจะแดกคนที่แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นมัน
Ghost can you talk?
ไอใต้ไหนขึ้นไปแล้วเหรอ
อยู่กับไอเทน คำราม
ราม
เหลือกระดานวิญญาณ
Ghost can you talk?
ไอ อารมณ์เป็นไร
ยังไม่ได้
สมุดตอบเป็นกะโหลกไปเลย เหลือกระดานกับอันนี้
เหลือกระดานกับ
เอ้ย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 มันมามันมามันมา
มันมาถอยออกจากบ้านออกจากบ้าน
ปลอมไม่เลยนะไอสัตว์ เอาแล้วโดนกูได้ไงอ่ะ
อืม
โดน
ตายเหรอ
เออโดนกูเฉย
เดินถือไฟฉายมาจ่อนจ่อนแจ้งเลยสัตว์
เออ
ถ้า เอาหาไอ้อะไรวะ
โอเคซ้ายไปขวา
เหลือ ขวา
ตัวตุ๊กตาแล้ว Take a voodoo doll. Take a voodoo doll.
ให้เทนอยู่ในบ้านคนเดียวให้มันคุย
Take a voodoo doll.
เห็นไม่มีใครเยบ้ามึงนะถ้ามึงเจอก็คือไม่ใช่พวกกูนะ
Take a voodoo doll. Take a voodoo doll.
คอยดูให้เทนด้วยว่ามันเดินมาทางไหน
Take a voodoo doll.
เราเข้าไปดูกันไอ้เหี้ยมันจะมีแสงไฟมาถ้ามันจะเข้ามา
ไม่มันอยู่ที่ละมันอยู่ที่ตัวด้วยเว้ยว่าเราไอตัวเราอะถืออะไรไปบ้าง ออก
อ่ะออกแล้ว เดี๋ยวดู quest ก่อนนะ
เวทมีอะไรบ้าง
โอเค เอาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยอย่าตรง
อันนี้ตอบเป็นใช้ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเฉย
กล้องถ่ายรูปอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
นอกบ้านมันก็เล่นได้เพื่อน
เฮ้ย
ไม่มึงแอบเข้าไปตรงบ้านหรือเปล่า
ไม่กูยืนตรงนี้เลยเมื่อกี้ เนี่ยกูยืนตรงนี้เลยมันแวบมาหากูเลย
ไม่ตาย
แต่ว่าผี บ้านได้
อันตรายแล้วไอ้เหี้ยตัวใหม่
ไอ้เหี้ยมันออกมาหากูเลยไอ้เหี้ย
ใช้เกลือเปิดไฟห้าเดี๋ยวจัดการให้
กูไปเอาซื้อไอ้เหี้ยนี่อีกอันก่อนไม่พอว่ะ
อยู่ไหน
เกลือเปิดไฟห้าเครื่องลำ เอาไปเลยเดี๋ยวเกลือก่อน
เดี๋ยวกูออก
บะดุ
กูซื้อนี่มาทำไมอ่ะ
บะบะดุ
เป็นอะไรกำลังล่าเหรอ
อืมกำลัง กำลังละก้าวร้าวก้าวร้าว
ก้าวร้าวเหรอสรุป
อืมก้าวร้าว
ป่ะ กูพร้อมแล้ว ไอ้เหี้ยมันใช้เครื่องล้ำนี่หว่ากูซื้อไม้กางเขนมาทำไมอ่ะ
เปิดไฟห้าดวง เปิดแล้วหนึ่ง อันเนี้ยแตก
เดี๋ยวกูไปช่วยนะเพื่อนกูซื้อก่อน
กูอยู่กับไอเทน
โอเค
เปิดไม่ได้วะ
กูกำลังเข้าไปนะ
เอาไปเครื่องลำ
มึงอยู่ไหนกันนะเพื่อน
กระติกใส่ขี้เถ้าสีแดงๆอยู่ไหนไอ้สีแดง
นี่พวกมึงปะเนี่ยพวกมึงวะ
กู
ๆเออกู
ไปไปไป
ไอหาไอ้นั่นดิไอ้ขวดน้ำยาแดงๆอยู่ไหน
กูอยู่กับกูอ่ะ
โอเค จัดไป
มาอีกแล้วไอ้สัตว์
แล้วก็ปิดไฟทุกดวง
มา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 
ทูบกันให้หมด
แล้ว
เข้ากู
มาดิเดี๋ยวไปเอาหนังสือกัน
หน้าตาไม่เห็นเหมือนใน ไม่เห็นเหมือนในนี่เลย ในหนังเลย
ไม่ที่ซื้อ
หนังสือเวทมนต์
โอ้ยเหี้ยกูยาแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
เออไปหานี่เลยแล้วกันมันใช้อะไรใช้กล้องเดี๋ยวหาดูดเลยดีกว่า
ออกมา
กล้องอยู่กูกล้องอยู่กูกูเอายา
เพราะมันเหลืออันนี้อันเดียวละ
ใครก็ซื้อทูบมาหลายอันแล้วเนี่ย
ไป
ไป
อ่ะ let's go
พร้อมลุย กูจะวิ่งตามตูดพวกมึงนี่แหละ
เออ
ออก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 ก่อนออกก่อน save ได้ save
เออหนังสือเวทมนต์แล้วก็แสงจ้า
โอ้ยเชี่ยโลก
อ่ะพร้อม
ไอ้ตาโดนมาเมื่อกี้
โดน
เออมันเดินออกมาได้เว้ยกูเห็นแล้วเมื่อกี้
เอ้ย เชี่ยปิดประตูอยู่ยังโดนว่ะ
ก็บอกแล้วมันเดินออกมาได้
อ่ะหาเลย
กูโดนมาแล้วเพื่อน
ตัวนี้ตึงว่ะ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เวช่างแม่งขอจับมันให้ได้
ไปใต้ดินก่อน
กูขอจับมันให้ได้กูมีของเยอะ
กูอยู่ใต้ดินนะบอกตำแหน่งกันด้วย
เออ
กูอยู่กับไอ้ต้า วิ่งตาม
ใต้
ตามหลังไอ้ต้าอยู่
วิ่ง
ใต้ดิน
วิ่งตามตูดไอ้ต้าอยู่
เออกูวิ่งตามตูดมันอยู่
เอาชั้นบนเอาชั้นแรกหมดนี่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 
โอเค let's go
เธอเข้าห้องน้ำกันไหม
แบบว่า เอ้ยดักในห้องน้ำคนหนึ่งกูดูแล้วนะ
ไปดูเลยไปดู เฮ้ยเอาลูกไปปะน่ะ
เอาไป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 
ไม่ใช่ทำไมไม่เห็นตัวมันมาเอาเลยวะ
กูเห็นนะแต่มันไม่ยอมกู
กูเห็น
มันไปไหนวะ
มันไปไหนวะ
ไปชั้นบนเลยไปชั้นบนเลย ไปดูห้องน้ำ
มาละ ถือของกันก่อน
น่าจะห้องน้ำมั้งเนี่ย เห็น
อยู่ห้องน้ำ ไปดูดไปดูด
โอ้ยเหี้ยแม่ง double kill ใส่กู
แสดงว่าดูดกูกำลังดูดนะ30%ละ
เหี้ยดูยี่มาเลยอีเวน
จริงดุมาก โคตรดุอ่ะ กินอะไรครับไปวะ ได้แล้ว
ไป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  ยึดแม่งกูเพิ่งกินแบบเขียวขจีเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
กูเพิ่งเขียวขจีนะเพื่อน เพิ่งเขียวขจีนะเนี่ย
ปะ
สองลูกไอ้สัตว์
อีกสองลูกแกรอดไปเนี่ยเรา
นั่งขอกินยาก่อน
รอเทนก่อนต้ารอเทนก่อน
เออ กินยาโต๊ะเท่าไหร่กูพร้อม
ไป
เท่าไหร่กูพร้อมจ่ายไอ้เหี้ยเพื่อจับมัน
เพื่อจับมันกูพร้อมเทนบอก กูวิ่งตามตูดไอ้ต้านะ
เออกูวิ่งตามตูดเธอ
ต่อแถวเรียงกันมานะ
โอเค
ได้เลย
โดนกู
อ่ะ let's go เฮ้ยกูได้ยินเสียงฝั่งนี้นี่นี่นี่ใช่ปะ เออนี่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 
มาเลยกันกูนะ ดูละ
กูอยู่ใต้จมูกนะ
โอเค
ใครอยู่ในห้องหน้าห้องของกูอะ
กู กู
อีก10%
ดูดไปดูดไปไม่ต้องตกใจ
เต็ม
ไปเต็มแล้วเทน
Let's go
อันสุดท้าย
เหลือยาสามเหลือสอง
กูเหลือกันสอง
แดกก่อน
อะไรกูพร้อมจ่ายไอ้เหี้ย
พร้อมยัง
ไป
ต่อแถวต่อนะต่อแถวนะครบนะสามคน
พร้อม พร้อมพร้อม
ไป
ขึ้นชั้นบนนะ ไป
เฮ้ยถอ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 ยกูถอยแล้ว
ห้องเด็ก
กูอยู่กับต้ากูอยู่กับต้า
save ได้
กูวิ่งตามตูดไอ้ต้าอยู่
อันนี้ อันนี้กู save ได้
มันมาแล้วเห็นไป
นี่มาชนกูนี่มาชนกับกูนี่
คอยฟังเสียงให้ช่วยอยู่
ไม่มีห้องนี้ไม่มี
วิ่งตามตูดไอ้ต้า
ห้องซักผ้า นี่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 
ไปยัง
เอาชิดมุมไปเลยมึง
ไป
เอานะ
เอาเลยดูดเลย มันมาน่ะ ได้ยินเสียงเท้า
สวัสดีท่านผู้เจริญ
สวัสดีท่านผู้เจริญ ไอ้ตัวใหม่นี่มันอัพแพดมานานยังวะ
เพิ่งอัพเมื่อวันที่25
อัพช่วงคริสต์มาสอ่ะ
ไปได้แล้ว
มันอัพช่วงคริสต์มาส
ไป
ไป
ครบแล้วไปเลย
กู
คงโดนกูแน
ว่าตัวนี้วงกว้างแน่เลยซื้อนี่กันน้ำหน่อยก็ดีนะ
่
กูว่าน่าจะวงกว้าง
เท่าไหร่กูพร้อมจ่ายอีหนู เท่าไหร่กูพร้อมจ่าย เพื่อจับมึง
สูบหมดยังเนี่ย
เหลือเยอะ
ไม่หมายถึง
เท่าไหร่กูพร้อมจ่าย
กูจะเปลี่ยนอัน
กูถือกิจมา ไปถือของคนละกูเหมือนเดิมกูของเดิม
โอ้ยโอ้ยเฮียติด
เดี๋ยวไปแบ่งของกันก่อน
เอานะ
เอาไม้พร้อมเดินเข้าพร้อมกัน
ไป แล้วขวาแล้วขวา
ถือหัวกะโหลกหน้ากาก
งั้นกูถือกุหลาบเลยนะเอ้ยกูถืออะไรดี
กูถือนาฬิกากับเครื่องรำก็ได้มา
อ่ะงั้นกูถือกุหลาบเนี่ยเอาไปเลย
โดนกูแน่
โดนกูแน่
เดี๋ยวอยู่ห่างๆเอาอยู่ห่างๆเอานะคอยดูวงก่อนดูห่างๆก่อน เดี๋ยวนี้วงสั้น
วงสั้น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  นาฬิกา สวย
เดี๋ยวสวย
กุหลาบ
ครับ
เสีย
ไป เดี๋ยวฝั่งนี้แหละ
วงสั้น อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้
เครื่องรางสวย
เครื่องดักฝัน
เครื่องดักฟัน
กรุณา มองไม่เห็น เหลือสองอย่างแล้ววง
กูอยู่นอกห้องนะวงกว้างนะอันเนี้ย
หลอกวงหลอก
ละ easy ละเดี๋ยวอันเดียวละกูจีเลย
เอาวงหลอก
วงกว้าง
ว้าว สวัสดีท่านผู้เจริญ
จับมา
หามัน
เอ้า
เออ ให้โดนดิ
บอลกูไปไหนอะ เอ้า
อ่ะ
เอ้า
อะไรของมึงเนี่ย
ปาแล้วมันตกงั้นน่ะ
มึงคลิกขวาหรือเปล่า
เออเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาคลิกซ้ายกันไอ้เวน
เอาว่ะ
บอกแล้วไอ้เหี้ยเทพมันโลกไอ้เหี้ย
มันถามอ่ะ